สวัสดีครับ เราจะมาพูดถึงกฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารของราชการ ตามพรบข้อมูลข่าวสารของราชการ พ.ศ. 2540 กันนะครับ มาเริ่มต้นที่เรื่องของนิยามศัพท์ ที่สำคัญในมาตรา 4 กันก่อนนะครับ ข้อมูลข่าวสารก็คือสิ่งที่สื่อความหมายให้รู้เรื่องราว ข้อเท็จจริง ข้อมูล สิ่งใดๆนะครับ ไม่ว่าจะสื่อความหมายโดยสภาพของสิ่งนั้นๆ ผ่านวิธีการใด หรือว่าจะทำไว้ในรูปแบบใด ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร แฟ้ม รายงาน หนังสือ แผนผัง แผนที่ ภาพวาด ภาพถ่าย ฟิล์ม การบันทึกเสียง เหล่านี้ล้วนเป็นข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารของราชการก็คือข้อมูลข่าวสารที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ที่อยู่ในความครอบครอง หรือ การควบคุมดูแลของหน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือว่าเอกชน ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลนะครับ ก็คือข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับสิ่งเฉพาะตัวของบุคคลนั้น เช่น ข้อมูลการศึกษา ฐานะการเงิน ประวัติสุขภาพ ประวัติอาชญากรรม ประวัติการทำงาน บรรดาอะไรก็ตามที่มีชื่อของผู้นั้นนะครับ รวมถึงข้อมูลเฉพาะตัวของผู้ตายด้วยนะครับ โดยในมาตรา 5 กำหนดให้นายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นผู้รักษาการตามพรบนี้ มาตรา 6 ครับ ได้ให้มีการจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารขึ้นนะครับ ในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี โดยให้มีหน้าที่ปฏิบัติงานวิชาการธุรการให้แก่คณะกรรมการ พรบนี้นะครับประกอบไปด้วย 7 หมวด หมวดที่ 1 ว่าด้วยเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร หมวด 2 ว่าด้วยเรื่องข้อมูลข่าวสารที่ ไม่ต้องเปิดเผย หมวด 3 ว่าด้วยเรื่องข้อมูลข่าวสาร ส่วนบุคคล หมวด 4 ว่าด้วยเรื่องเอกสารประวัติศาสตร์ หมวด 5 ว่าด้วยเรื่องคณะกรรมการข้อมูลข่าวสาร หมวด 6 ว่าด้วยเรื่องคณะกรรมการวินิจฉัยเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร และหมวด 7 เป็นเรื่องของบทกำหนดโทษนะครับ มาดูที่หมวด 1 ฮะ การเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร มาตรา 7 ครับ ได้กำหนด ว่าหน่วยงานของรัฐต้องส่งข้อมูล ข่าวสารนะฮะ อย่างน้อยต่อไปนี้ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา ข้อ 1 ก็คือโครงสร้างและการจัดองค์กรในการดำเนินงาน ข้อ 2 สรุปอำนาจหน้าที่ที่สำคัญและวิธีการดำเนินงาน ข้อ 3 สถานที่ติดต่อเพื่อขอรับข้อมูลข่าวสาร หรือคำแนะนำในการติดต่อกับหน่วยงานของรัฐ ข้อที่ 4 กฎมติครม.ข้อบังคับคำสั่ง ต่างๆนะครับ หรือ นโยบายหรือการตีความเฉพาะที่มีสภาพอย่างกฎนะฮะ เพื่อให้มีผลเป็นการทั่วไปต่อเอกชนที่เกี่ยวข้อง ข้อ 5 ข้อมูลข่าวสารอื่นตามที่คณะกรรมการกำหนด โดยให้หน่วยงานของรัฐรวบรวมและจัดให้มีข้อมูลข่าวสารดังกล่าว ไว้เผยแพร่เพื่อขายหรือจำหน่ายจ่ายแจกณที่ทำการนั้นตามที่เห็นสมควร มาตรา 8 ครับ ข้อมูลข่าวสารในข้อ 4 คือเรื่องของกฎมติครม.ข้อบังคับเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาจะใช้บังคับในทางที่ไม่เป็นคุณแก่ผู้ใดไม่ได้ มาตรา 9 ครับ ภายใต้ข้อบังคับมาตรา 14 ว่าด้วยเรื่อง ข้อมูลที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็มาตรา 15 คือข้อมูลที่ ไม่ต้องเปิดเผยก็ได้นะครับ หน่วยงานของรัฐต้องจัดให้มีข้อมูลข่าวสารอย่างน้อยต่อไปนี้ครับ ไว้ให้ประชาชนสามารถตรวจดูได้ ข้อแรกผลการพิจารณาหรือว่าคำวินิจฉัยที่มีผลโดยตรงต่อเอกชน ความเห็นแย้งและคำสั่งที่เกี่ยวข้อง ข้อ 2 นโยบายหรือการตีความที่ไม่เข้าข่ายต้องลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา ข้อ 3 แผนงานโครงการและงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่กำลังดำเนินการ ข้อ 4 คู่มือคำสั่งเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่มีผลกระทบต่อสิทธิและหน้าที่ของเอกชน ข้อ 5 สิ่งพิมพ์ที่ได้มีการอ้างอิง ข้อที่ 6 สัญญาสัมปทาน สัญญาที่มีการผูกขาดตัดตอนหรือสัญญาร่วมทุนนะกับเอกชน ข้อที่ 7 มติครม.มติคณะกรรมการที่แต่งตั้งโดยกฎหมาย หรือโดยมติครม.นะครับ ข้อที่ 8 ข้อมูลข่าวสารอื่นนะตามที่คณะกรรมการกำหนด โดยข้อมูลข่าวสารที่จัดให้ประชาชนเข้าตรวจดูนี้นะฮะถ้าหากว่ามีส่วนใด ที่ต้องห้ามไม่ให้เปิดเผยนะครับ ตามมาตรา 14 หรือว่ามาตรา 15 เนี่ย ให้เจ้าหน้าที่ลบ ตัดทอนหรือทำไม่ให้เปิดเผยในส่วนนั้นนะครับ ทั้งนี้บุคคลฮะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าจะมีส่วนได้เสีย กับข้อมูลนั้นหรือไม่ก็ตามฮะย่อมมีสิทธิ์ 1 ก็คือเข้าตรวจดู 2 ขอสำเนา 3 ขอสำเนารับรองความถูกต้องได้ หน่วยงานของรัฐนะครับ อาจจะวางหลักเกณฑ์ในการเรียกค่าธรรมเนียมในการขอสำเนา หรือว่าขอสำเนารับรองความถูกต้องได้นะครับ โดยให้คำนึงถึง การช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย มาตรา 10 ครับ ความในมาตรา 7 นะฮะที่พูดถึง ข่าวสารที่ต้องลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็มาตรา 9 ที่ เป็นข้อมูลที่รัฐ จะจัดให้กับประชาชนเข้าตรวจดูได้เนี่ย จะไม่กระทบนะฮะถึงข้อมูลข่าวสารที่มีกฎหมายเฉพาะ มาตรา 11 ครับ ถ้า บุคคลใดได้ขอข้อมูลข่าวสารของราชการ และก็คำขอนั้นระบุข้อมูลที่ต้องการที่อาจเข้าใจได้ ให้หน่วยงานของรัฐ หรือว่าผู้รับผิดชอบนี่ให้จัดทำให้ฮะในเวลาอันสมควร ทั้งนี้ข้อมูลนั้นต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะให้ เว้นแต่ว่าข้อมูลใดที่บุบสลายง่าย หรือว่าต้องใช้เวลาในการจัดหาเนี่ยก็อาจจะ ขอขยายเวลาทั้งนี้ข้อมูลที่พูดไปสักครู่นี้ว่าต้องเป็นข้อมูลที่มีอยู่แล้วแล้วก็พร้อมที่จะให้นะครับไม่ใช่ว่าต้องไปจัดทำวิเคราะห์จำแนกรวบรวมขึ้นใหม่นะครับ เว้นแต่เป็นการแปรสภาพจากข้อมูลในระบบเป็นเอกสารนะครับถ้าหากเห็นว่าไม่ใช่การแสวงหาผลประโยชน์นะครับและก็เป็นประโยชน์สาธารณะ จะจัดหาข้อมูลนั้นให้ก็ได้นะครับ มาตรา 12 ถ้ามีผู้ยื่นคำขอข้อมูลและข้อมูลนั้นอยู่ในความควบคุม ของส่วนกลางนะหรือว่าหน่วยงานรัฐอื่น ให้หน่วยงาน ที่รับคำขอนั้นนะครับได้ยื่นคำขอ ไปยังหน่วยงานอื่นนั้นนะครับโดยไม่ชักช้า มาตรา 13 ครับถ้าผู้ใดเห็นว่าหน่วยงานของรัฐไม่จัดพิมพ์ข้อมูล ไม่จัดข้อมูลให้เข้าตรวจดูไม่จัดหาข้อมูลให้ หรือไม่ปฏิบัติตามพรบนี้หรือปฏิบัติแต่ว่าล่าช้าจนไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ผู้นั้นมีสิทธิ์ร้องเรียนนะต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสาร โดยคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน สามารถขยายเวลาออกไปได้ครับแต่ว่าต้องไม่เกิน 60 วันครับทีนี้ก็มาดูหมวด2ฮะข้อมูลข่าวสารที่ไม่ต้องเปิดเผย มาตรา 14 ครับข้อมูล ที่ไม่ต้องเปิดเผยก็คือข้อมูลที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จะเปิดเผยมิได้ครับ มาตรา 15 ข้อมูลข่าวสารต่อไปนี้ก็หน่วยงานรัฐอาจจะมีคำสั่งมิให้เปิดเผยก็ได้ครับได้แก่ข้อมูลที่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจการคลังหรือข้อมูลที่เปิดเผยไปแล้วจะทำให้การบังคับใช้กฎหมายเสื่อมประสิทธิภาพรวมถึงความเห็นคำแนะนำภายในหน่วยงานในการดำเนินการเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ไม่รวมถึงรายงานทางวิชาการหรือรายงานข้อเท็จจริงของหน่วยงานนั้นนะครับรวมถึงข้อมูลที่เปิดเผยแล้วอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต และความปลอดภัยของบุคคลรายงานทางการแพทย์ข้อมูลที่ทางราชการมีกฎหมายคุ้มครองไม่ให้เปิดเผยนะครับหรือผู้ให้มาเนี่ยไม่ประสงค์ให้มีการเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ก็เจ้าหน้าที่รัฐอาจมีคำสั่งมิให้เปิดเผยก็ได้มาตรา 16 ครับเพื่อความชัดเจนว่าข้อมูลใดเปิดเผย หรือไม่เปิดเผยก็ให้หน่วยงานรัฐหน่วยงานนั้นนะครับกำหนดวิธีคุ้มครองข่าวสารนั้นตามที่ครม.กำหนดมาตรา 17 ครับกรณีเจ้าหน้าที่รัฐเห็นว่าการเปิดเผย ข้อมูลข่าวสารอาจกระทบถึงประโยชน์ได้เสีย ของบุคคลใดก็ให้แจ้งให้บุคคลนั้นเสนอคำคัดค้าน ภายในระยะเวลาที่กำหนดแต่ต้องให้เวลาเสนอคำคัดค้านไม่น้อยกว่า 15 วันตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้ง โดยทำหนังสือถึงผู้รับผิดชอบกรณีมีคำคัดค้านนะครับก็และมีการพิจารณาคำคัดค้านแล้วให้แจ้งผลพิจารณาโดยไม่ชักช้าซึ่งสมมติว่าเจ้าหน้าที่ ไม่รับฟังคำคัดค้านนะครับก็จะยังเปิดเผยข้อมูลนั้นไม่ได้นะครับจนกว่าจะพ้นกำหนดเวลาอุทธรณ์หรือจนกว่าคณะกรรมการวินิจฉัยจะ มีคำวินิจฉัยให้เปิดเผยได้มาตรา 18 ครับต่อเนื่องจากมาตรา 17 ที่ว่ากรณีที่เจ้าหน้าที่ไม่รับฟังคำคัดค้านนะครับผู้นั้น อาจอุทธรณ์นะครับต่อคณะกรรมการวินิจฉัยภายใน 15 วันนับจากวันได้รับแจ้งนะครับทั้ง2มาตรานี้ 15 วันเหมือนกันมาตรา 19 ครับการพิจารณาของคณะกรรมการต้องดำเนินการโดยไม่ให้ข้อมูลข่าวสารนั้นเปิดเผยแก่บุคคลอื่นใดจะพิจารณาลับหลังคู่กรณีหรือคู่ความฝ่ายใดก็ได้ มาตรา 20 การเปิดเผยข้อมูลใดแม้จะเข้าข่ายความผิดแต่เจ้าหน้าที่ไม่ต้องรับผิดหากกระทำโดยสุจริตในกรณีต่อไปนี้คือ 1. ข้อมูลข่าวสารตามมาตรา 15 ถ้าเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายหรือ เจ้าหน้าที่มีคำสั่งให้เปิดเผยได้นะครับเพื่อประโยชน์ของสาธารณะหรือว่าประโยชน์ของบุคคลหมวดที่ 3 ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล คำว่าบุคคลหมายถึงบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทยและบุคคลธรรมดาที่ไม่มีสัญชาติไทยแต่มีถิ่นที่อยู่ ชัดเจนในประเทศไทยมาตรา 22 สำนักข่าวกรองแห่งชาติสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติอาจออกระเบียบโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขมิให้นำความในมาตรา 23 ซึ่งจะกล่าวต่อไปนี้มาบังคับใช้กับข้อมูลส่วนบุคคลก็ได้มาตรา 23 ครับหน่วยงานของรัฐมาตรา 23 ครับหน่วยงานของรัฐต้องจัดระบบข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลดังต่อไปนี้ข้อแรกครับจัดให้มีระบบข้อมูลส่วนบุคคลเท่าที่เกี่ยวข้องและจำเป็นเพื่อให้การดำเนินงานสำเร็จและยกเลิกเมื่อหมดความจำเป็นข้อที่ 2 พยายามเก็บโดยตรงจากเจ้าของข้อมูลโดยต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลทราบล่วงหน้าข้อที่ 3 มีการพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาและก็มีการตรวจสอบแก้ไขให้ถูกต้องอยู่เสมอเกี่ยวกับสิ่งต่อไปนี้คือ ประเภทของบุคคล ประเภทของระบบข้อมูลข่าวสาร ลักษณะการใช้ข้อมูลข่าวสาร วิธีการขอดูข้อมูลของเจ้าของข้อมูล และวิธีการขอให้มีการเปลี่ยนแปลงแหล่งข้อมูลและแหล่งที่มาของข้อมูล ข้อ 4 ตรวจสอบแก้ไขให้ถูกต้องอยู่เสมอและข้อ 5 จัดระบบรักษาความปลอดภัยเพื่อป้องกันมิให้นำไปใช้อย่างไม่เหมาะสมและเป็นภัย ต่อเจ้าของข้อมูล กรณีที่มีการจัดส่งข้อมูลไปให้กับบุคคลทั่วไปจะต้องแจ้งให้กับเจ้าของข้อมูลทราบด้วย มาตรา 24 ครับหน่วยงานรัฐจะเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล โดยปราศจากความยินยอมเป็นหนังสือ จากเจ้าของข้อมูล ไม่ได้ เว้นแต่เปิดเผยในกรณีต่อไปนี้คือเปิดเผยต่อเจ้าหน้าที่รัฐในหน่วยงานของตน หรือเป็นการใช้ข้อมูลตามปกติภายใต้วัตถุประสงค์หรือต่อหน่วยงานของรัฐที่ทำงานด้านสถิติสำมะโน หรือใช้ประโยชน์ในการศึกษาวิจัย หรือส่งต่อหอจดหมายเหตุแห่งกรมศิลปากร หรือต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อป้องกันการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือเพื่อป้องกันระงับอันตรายต่อชีวิตสุขภาพของบุคคลนั้น หรือเปิดเผยต่อศาล หรือหน่วยงานที่มีอำนาจตามกฎหมาย ทั้งนี้การเปิดเผยตั้งแต่เรื่องของการเปิดเผยต่อ สำมะโนนะครับ การวิจัยกรมศิลปากร เจ้าหน้าที่รัฐ ผู้มีอำนาจตามกฎหมายเนี่ยจะต้องจัดทำบัญชีแสดงการเปิดเผย ว่าเปิดเผยอะไรบ้างนะครับ มาตรา 25 บุคคลย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้รู้ถึงข้อมูลเกี่ยวกับตน เมื่อมีคำขอเป็นหนังสือนะครับ หน่วยงานรัฐจะต้องให้บุคคลนั้นได้เข้าตรวจดู แล้วก็สำเนาข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลนั้น โดยการเปิดเผยรายงานทางการแพทย์ ถ้าหากว่ามีเหตุจำเป็นเจ้าหน้าที่ จะเปิดเผยต่อเฉพาะแพทย์ที่บุคคลนั้นมอบหมายก็ได้นะครับ ทั้งนี้ถ้าผู้ใดเห็นว่าข้อมูลของตนเองเนี่ยมีส่วนใดไม่ถูกต้อง ก็สามารถยื่นเป็นหนังสือขอให้มีการเปลี่ยนแปลงลบข้อมูลนั้นได้ นะครับ กรณีที่ไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือลบตามคำขอนะครับ ก็ให้ผู้นั้นมีสิทธิอุทธรณ์ ต่อคณะกรรมการวินิจฉัยภายใน 30 วัน นับแต่วันได้รับแจ้งคำสั่ง นะครับ โดยให้ยื่นต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสาร หมวด 4 ครับ ว่าด้วยเรื่องเอกสารประวัติศาสตร์ มาตรา 26 ครับ ข้อมูลข่าวสารของทางราชการที่หน่วยงานรัฐไม่ประสงค์จะเก็บรักษาไว้แล้ว หรือว่ามีอายุ ตามที่กำหนดนะครับ ก็สามารถที่จะส่งมอบให้กับหอจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากร เพื่อคัดเลือกไว้ให้ประชาชนได้ศึกษา โดยแยก เป็นประเภท ได้ดังนี้นะครับ อันที่ 1 ก็คือข้อมูลข่าวสารตามมาตรา 14 นี่เมื่ออายุครบ 75 ปี มาตรา 14 ก็คือเรื่องของพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ข้อมูลข่าวสาร ตามมาตรา 15 เมื่อมีอายุครบ 20 ปี มาตรา 15 คือเรื่องความมั่นคงอะไรต่างๆนะครับ ทั้งนี้อาจจะขยายเวลาออกไปได้ ในกรณีที่จำเป็นต้องเก็บรักษาเพื่อประโยชน์ใช้สอย ตามที่ตกลงกับหอจดหมายเหตุแห่งชาติ หากหน่วยงานรัฐเห็นว่ายังไม่ควรเปิดเผยนะครับ ก็ทำเป็นคำสั่งขยายเวลา แต่จะกำหนดเกินคราวละ 5 ปีไม่ได้นะครับ หมวดที่ 5 ว่าด้วยเรื่องคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารครับ คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการประกอบด้วยรัฐมนตรีที่นายกมอบหมายเป็นประธาน และก็มีปลัดสำนักนายก ปลัดกระทรวงกลาโหม ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปลัดกระทรวงการคลัง ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงพาณิชย์ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ นะครับเป็นกรรมการรวมถึง ผู้ทรงคุณวุฒิอื่นจากภาครัฐและเอกชน ซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งจำนวน 9 คน ทั้งนี้ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสามารถแต่งตั้งเลขานุการได้ 1 คน และผู้ช่วยเลขานุการได้อีก 2 คน มาตรา 28 ครับคณะกรรมการที่ว่ามาเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้คือ สอดส่องดูแลให้คำแนะนำเจ้าหน้าที่ของรัฐในการปฏิบัติตามพรบนี้ ให้คำปรึกษาแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐตามที่รับคำขอ เสนอแนะในการตราพระราชกฤษฎีกาและการออกกฎกระทรวง พิจารณาและให้ความเห็นเรื่องร้องเรียน แล้วก็จัดทำรายงานเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพรบนี้เสนอต่อครม.อย่างน้อยปีละ1ครั้ง มาตรา 29 กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่กล่าวมาก็มีวาระคราวละ3ปี อาจแต่งตั้งใหม่ได้อีกนะครับ มาตรา 30 กรรมการพ้นตามวาระหรือว่าพ้นนะครับเมื่อตาย ลาออกครม.ให้ออก เป็นบุคคลล้มละลายเป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถ ได้รับโทษจำคุก นะครับยกเว้นละหุโทษหรือว่าความผิดโดยประมาทนะครับ มาตรา 31 การประชุมของคณะกรรมการไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งเป็นองค์ประชุม การวินิจฉัยชี้ขาดยึดเสียงข้างมากถ้าเท่ากันให้ประธานออกเสียงชี้ขาด มาตรา 32 คณะกรรมการมีอำนาจเรียกบุคคลมาให้ถ้อยคำส่งวัตถุเอกสารพยานประกอบการพิจารณาได้ มาตรา 33 ถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิเสธว่าไม่มีข้อมูลข่าวสาร และผู้ขอไม่เชื่อนะครับ และร้องเรียนต่อคณะกรรมการต้องตรวจสอบข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องนั้น และแจ้งให้ผู้ร้องเรียนทราบ หมวด 6 คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร มาตรา 34 ให้มีคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารซึ่งครม.แต่งตั้งตามข้อเสนอของคณะกรรมการข้อมูลข่าวสาร มาตรา 35-36 ระบุว่าคณะกรรมการคณะหนึ่งนะครับประกอบไปด้วยบุคคลตามความจำเป็น แต่ต้องไม่น้อยกว่า 3 คนตามสาขาความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เช่น ด้านความมั่นคงของประเทศ ด้านเศรษฐกิจและการคลัง และด้านการบังคับใช้กฎหมาย ให้คณะกรรมการนี้นะครับมีอำนาจหน้าที่ พิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์ต่อไปนี้ 1. คำสั่งมิให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารตามมาตรา 14 และมาตรา 15 2. คำสั่งไม่รับฟังคำคัดค้านตามมาตรา 17 3. คำสั่งไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงลบข้อมูลส่วนบุคคล มาตรา 37 ครับให้คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารส่งคำอุทธรณ์ ให้คณะกรรมการวินิจฉัยภายใน 7 วัน โดยคำนึงถึงความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในแต่ละสาขา โดยคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยถือเป็นที่สุด หมวดสุดท้ายเป็นเรื่องของบทกำหนดโทษมาตรา 40 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และมาตรา 41 ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด หรือเงื่อนไขที่เจ้าหน้าที่กำหนด จำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โชคดีครับ ขอบคุณครับ